สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญจะชวนมาทำแกงเขียวหวานที่หอมมันเผ็ดอร่อย ถ้าใครสนใจก็ตามพี่กัญไปลงครัวเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ วันนี้พี่กัญใช้เป็นเนื้อหมูในการทำแกงเขียวหวานค่ะ เนื้อหมูที่พี่กัญเลือกนะคะ ก็เป็นส่วนของสันคอหมูค่ะ สันคอหมูก็จะมีมันแทรกค่ะ ก็จะให้รสสัมผัสที่อ่อนนุ่มหอมมันนะคะ ใครจะใช้ส่วนไหนของเนื้อหมูก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้พี่กัญใช้สันคอหมู หกขีดค่ะ ส่วนของพริกแกงเขียวหวานพี่กัญซื้อในตลาดเอานะคะ เลือกเจ้าที่ทำพริกแกงสีสดนะคะ ไม่ดำคล้ำค่ะ วันนี้พี่กัญใช้พริกแกงหนึ่งขีดนะคะ ถ้าใครอยากได้แกงที่เข้มข้นหรือเจือจาง ก็สามารถปรับเพิ่มหรือลดปริมาณของพริกแกงได้ค่ะ มาดูส่วนของผักที่อร่อยแล้วก็เป็นสมุนไพรไปในตัวนะคะ ก็จะมีมะเขือเปราะค่ะ ถ้าอยากได้มะเขืออ่อนนะคะ เลือกลูกที่ผิวเต่งตึงเกลี้ยงกลมไม่เหี่ยวย่นค่ะ แล้วก็ขั้วก็จะติดกับลูกแน่นเลยค่ะ แบบนี้อ่อนแน่นอนค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวงมาแซมนิดนึงค่ะ ตระกูลมะเขือเนี่ยช่วยระบบการทำงานของลำไส้ได้ดีนะคะ แล้วก็พริกค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าจะทำให้ช่วยเจริญอาหารได้ดีค่ะ ส่วนใบโหระพาก็จะมาช่วยปิดท้ายแกงเขียวหวานค่ะ แกงเขียวหวานถ้าไม่มีใบโหระพาก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ หลังจากที่อร่อยจนอิ่มนะคะ ใบโหระพานี่แหละค่ะ จะช่วยขับลมค่ะ สุดท้ายใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดจะช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับแกงเขียวหวานด้วยค่ะ ส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่ดีก็จะสีใสแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จะช่วยทำให้แกงเขียวหวานมีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายด้วยกะทิค่ะ วันนี้พี่กัญใช้เป็นกะทิแบบขวดของอัมพวานะคะ กะทิอัมพวาเป็นกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดๆเลยค่ะ เหมาะกับเมนูคาวหวานที่ต้องใช้กะทิทุกประเภทเลยค่ะ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกเหมาะกับการทำอาหารแต่ละเมนูด้วยนะคะ วันนี้พี่กัญเลือกเป็นแบบ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ส่วนผสมก็มีเท่านี้นะคะ มาลงมือกันเลยค่ะ เตรียมน้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ คนให้ละลายค่ะ หลังจากที่เราหั่นมะเขือแล้ว นำมาแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะทำให้เนื้อของมะเขือเปราะขาวสวยค่ะ ส่วนของพริกชี้ฟ้าก็หั่นตามชอบเลยค่ะ ส่วนพี่กัญก็จะหั่นแฉลบแบบนี้เอาเม็ดออกค่ะ ใส่ปริมาณตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ส่วนใบมะกรูดก็พับทบเข้าหากัน แล้วก็ฉีกเอาแกนกลางออกค่ะ จะใช้สัก ห้าถึงหก ใบนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปก็จะทำให้แกงขมได้ค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็นำมาเด็ดเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ เด็ดเอาแต่ใบนะคะ ส่วนยอดอ่อนก็เด็ดเอาทั้งยอดเลยค่ะ มาหั่นหมูกันบ้างค่ะ วิธีที่จะทำให้เนื้อหมูเคี้ยวแล้วไม่เหนียวนะคะ ก็คือหั่นตามแนวขวางของลายเส้นกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ จะได้ทานง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ใช้กะทิอัมพวามาแทนน้ำมันค่ะ ในการผัดพริกแกงเขียวหวานนะคะ พี่กัญใช้ประมาณครึ่งขวดค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคนค่ะ เราจะคนกะทิจนเริ่มแตกมันนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำมันจากกะทินี่แหละค่ะ ไปผัดพริกแกงเขียวหวานค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ ส่งกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ นำพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากให้แตกมันมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ผัดจนน้ำกะทิแห้งลงแล้วก็จะมีกะทิเป็นลิ่มๆแบบนั้นเลยค่ะ แต่พี่กัญชอบแบบผัดให้แตกมันอ่อนๆพอนะคะ มันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่ค่ะ ผัดจนเครื่องแกงเขียวหวานสุกหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำหมูลงไปผัดค่ะ เป็นการผัดก่อนที่จะแกงนะคะ ก็จะทำให้หอมยิ่งขึ้นค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปนะคะ ก็สามารถเติมกะทิได้ค่ะ ค่อยๆเติม ค่อยๆผัดจนหอมได้ที่แล้ว ค่อยเพิ่มน้ำนะคะ เพื่อต้มเป็นแกงค่ะ และเพื่อความหอมมันของแกงเขียวหวาน พี่กัญก็จะใช้กะทิอัมพวาขวดนี้นี่แหละค่ะ นำมาผสมกับน้ำต้มสุกในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ใช้กะทิอัมพวาหนึ่งขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ผสมกับน้ำต้มสุก ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ รวมเป็นหนึ่งลิตรค่ะ ก็จะได้น้ำทำแกงที่ไม่ข้นจนเกินไป แต่ยังคงความหอมมันของกะทิไว้ค่ะ เห็นไหมคะ สะดวกสบาย ไม่ต้องมานั่งคั้นน้ำกะทิเองเลยค่ะ เพราะกะทิอัมพวาให้รสชาติแล้วก็กลิ่นกะทิที่มีความหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดๆเลยค่ะ ส่วนความเข้มข้นของน้ำแกงผสมได้ตามต้องการเลยค่ะ ถ้าชอบแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ก็ใส่น้ำต้มสุกให้น้อยลงหน่อยค่ะ หลังจากที่เติมน้ำแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ต้มไว้สักพักรอให้แกงเดือดค่ะ ตอนนี้แกงก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ หืม หอมมากๆเลยค่ะ เร่งมือกันต่อเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ หลังจากที่ลงมะเขือเปราะแล้ว ก็ทำการคนให้มะเขือโดนแกงให้ทั่วชิ้นนะคะ สีของมะเขือจะได้สีสวยสม่ำเสมอค่ะ เปลือกก็จะได้ไม่ดำคล้ำค่ะ ได้เวลาปรุงรสกันแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ ขอแนะนำนะคะว่าค่อยๆปรุงไปชิมไปค่ะ เพราะว่าในเครื่องแกงเขียวหวานก็จะมีส่วนผสมของเกลือแล้วค่ะ แล้วก็อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าแกงเขียวหวานจะออกรสหวานนำค่ะ แกงเขียวหวานหวานที่หน้าตาค่ะ สีเขียวสวย ดูอ่อนหวาน ส่วนรสชาตินั้นไม่ได้หวานเหมือนหน้าตานะคะ เผ็ดนำเค็มตาม หวานแปร่มแปร่มค่ะ แต่กลิ่นของเครื่องแกงเนี่ยคือหอมละมุนมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็สุดท้ายคู่ขวัญของแกงเขียวหวานค่ะ ใบโหระพาค่ะ หลังจากที่ลงใบโหระพาแล้วก็กดๆให้จมเลยค่ะ สีของใบโหระพาก็จะได้สีสวยสม่ำเสมอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน จะทานเป็นกับพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะเป็นสายเส้น ทานคู่กับขนมจีนก็หอมมันเผ็ดอร่อยค่ะ อร่อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวพี่กัญญ์ด้วยนะคะ พี่กัญญ์จะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ